สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับอยู่กับผม cheetah o x กันนะ วันนี้เรามาแจกเกม Watch Dogs Fan Made กันนะ Watch Dogs ภาค2หรือเปล่า แต่เป็น fan made ดีมากนะ กดอันแรกนะ กดไป รอไปก่อนนะ โอเคผมกดปิดให้กดตรงรูปนี้นะ แล้วกดตรงนี้ เขาทำเหมือนนะครับผม เขาเหมือนเขาแกะตัวยานออกมาเลยนะ เพื่อที่จะเอามาทำ Watch Dogs โอเค ตอนนี้ก็มืดแล้วนะ กี่ทุ่มแล้วนะ โอเคก็มีตัวอย่างช่องเขานะ นี่คือช่องเขา นี่คือช่องเขา สวยกันนะเนี่ย แต่ว่าภาพสวยจัดๆท่านผู้ชมนี่ อันนี้ไม่ได้เล่นมานานละ ชุบ นี่ยังคล่องแคล่ว โคตรเท่ นี่เห็นมันภาพสวยนะ ผมจะปีนขึ้นไปให้ดู แล้วค่อยโดดลงมา ดู ชึบนี่ ชึบนี่ ชึบ ชึบ โอ้โห มีแหลกหน่อยนะ มากระโดดตีนกากันอู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย This mori ก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะ เนี่ย มันจะเป็นรูปโดรนนะ เรากดไปแล้วมันจะปล่อยโดรน นี่ โอ้โห นี่ตัวเราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะ โอ้อีกอย่างมีเพื่อนเราด้วยนะ เพื่อนเราก็จะพ่นสี อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม ก็แป๊บนึงนะ โอเคเมื่อกี้มีเสียงรบกวน โอเคเพื่อนเราก็จะใส่หน้ากากเท่ๆเลยนะ โอ้โห มันคุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมกดตัวนี้เพื่อคืนโดน ชึบโอ้โห มันเจ็บ โอเค โอเค กระโดดตีนกาได้ไหมนะ น่าจะไม่ได้นะ ก็ สอนตอนท้ายคลิปนะ สอนตอนท้ายคลิป กระโดดตีนกากัน ยังไม่ได้ว่ะ กดเข้าแผนที่ไม่ได้เลยนะ แต่อันนี้ไม่สมจริงนะ เหมือน Watch Dogs จริงๆเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตีเอ้า ก็อย่าไปดูวิธีการติดตั้งเลยนี่ โคตรเฟี้ยวก็ส่วนวิธีการติดตั้งให้เรากดเข้าไป กดดาวน์โหลด แล้วเราจะเห็นตรงนี้นะ ให้เรากดติดตั้งได้เลยนะแต่ ผมติดตั้งไปแล้วก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้กดกระดิ่งด้วยนะคลิปนี้ก็บาย
Bring back the summer.